สวัสดีค่ะ พบกับช่อง namaoy chanel นะคะ วันนี้เราจะพามาอบรมใบขับขี่ออนไลน์นะคะ สถานการณ์โควิดนะคะ ขนส่งไม่เปิดให้อบรมนะคะ เราสามารถอบรมผ่านออนไลน์ได้ค่ะ โดยคลิกไปที่นะคะ Google นะคะ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปนะคะว่าอบรมใบขับขี่นะคะ เด้งข้อมูลขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ระบบการอบรมต่อใบอนุญาตขับขี่นะคะ ค่ะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ เขาจะมีว่าเข้าสู่ระบบลงทะเบียนนะคะ แล้วให้เราเข้าไปลงทะเบียนก่อนนะคะ ใส่เลขบัตรประชาชนของเรานะคะ พอเราทำขั้นตอนลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็มาเข้าสู่ระบบนะคะ ค่ะ ก็จะใส่หมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่ข้อมูลแล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบไปเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบก็จะเด้งหน้านี้นะคะ คือให้เราดูนะคะว่าเราต้องการอบรมให้ตรงกับประเภทใบขับขี่ของเรานะคะ เราก็เลื่อนดูนะคะ ถ้าใครสงสัยว่าบัตรอบรมเราคืออันไหนก็คือให้ดูตามกรอบสีที่เขาให้มานะคะ เป็นรูปคนเนี่ยค่ะ แต่ละใบแต่ละใบนะคะ แต่ละใบจะมีประเภทบอกตามใบขับขี่เราเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาอบรมก็คือทสองนะคะ ใบขับขี่ทสองนะคะ แล้วก็จะทำการอบรม 2 ชั่วโมงนะคะ ในการอบรมเราต้องทำตามขั้นตอน สี่ ข้อนะคะ หนึ่งก็คือแบบทดสอบก่อนอบรมนะคะ สองคืออบรมใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ สาม แบบทดสอบหลังอบรมนะคะ แล้วก็ สี่ ก็คือเราจะได้ผลการอบรมที่เราตอบคำถามข้อ สาม ไปถูกต้องนะคะ ก็จะมาจะมีอย่างนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอให้เราแคปนะคะ เพื่อเอาตรงนี้นะคะ ไปยืนยันกับขนส่งนะคะ ว่าเราได้การได้ทำการอบรมครบ สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็ก็ไปทำการ เราก็จะทำการจองคิวออนไลน์นะคะ โดยแอปนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราจองแล้วนะคะ